น้องข้าวหอมทักทายทุกท่านนะคะแม่
Good morning 6 โมงตื่นแล้วค่ะ
แม่ซี
ก็เลยมาฟัง
ไทยค่ะ
อีกเครื่องหนึ่งฟังพี่ดุ
ค่ะชาวไทยนะคะขอบคุณครูพัชร
ษณีชม
นะคะที่
ทุ่งชมสวนชมไปแหย่ไข่มดแดงหรือเปล่าเนาะมาสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะ
สาวอุบลมาสะดวก
ที่เก่าเวลาเดิม
สาวอุบล
<laughs> เพิ่มเติมคือหัวใจใส่น้ำชามะนาวนะคะสำหรับ
ใส่เนาะ
YouTube ที่ใช้เสียงอย่าลืมเสียงดีเสียงใสแจ้วแจ้ว นะพี่ดุษณี บางทีแบบบอกว่าเสียงไม่มีต้องดื่มน้ำ มะนาวนะคะ
ครับประจันพุทธมารยาทเป็น เจ๊หงค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้เจ๊หงลงจากเขาหรือยัง
ฟังอยู่ฟังอยู่ ไม่รู้จะฟังถ้าฟังแล้ว
ไหนผู้ใด
<laughs> นะคะ เมามอยหอยสังกันไป ข่าวคราวดีแล้วล่ะ
น้องเอเชียของแม่
เรามีคอนเทนต์อะไรเราก็ทำไปทักทาย บางคนถ่ายรูปไก่รูปหมารูปแมวก็ถ่ายไปถ่ายสวนถ่าย ผักนะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปเดือดร้อน ใครนะคะ เลื่อนไป เจอช่องหนึ่ง เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนปิดเสียงปิดถ้า เลื่อนไปเจอ ช่องหนึ่ง <laughs> นะคะเมามอยมุมนี้มีแต่หอยค่ะมีแต่หอยบ้านวิวีมีแต่หอยหอยเต็มโต๊ะเลย หอยเล็กหอยใหญ่ หอย เล็กหอยใหญ่ไม่ว่าโอ้ยวันนี้ว่าจะ นึ่งหอยอยู่ นึ่งหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆสั่งตรงจากนิวซีแลนด์จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดซีซาร์กัน มุมน้ำชามา สำหรับมอบแด่สำหรับ ยูทูบ เบอร์ที่ใช้เสียงนะคะอย่าลืมดื่มน้ำตื่นขึ้นมา น้ำชามะนาว มะนาวต้นนี้ ดูสิมันจะยาวๆบางทีเราต้องไม่ต้องหั่นใดขวาง แช่ในน้ำชาเราจะได้ หั่นยาวๆตามรูปมะนาวมะนาวลูกนี้ยาวๆก้นมะนาวอย่าทิ้งนะคะ ก้นมะนาวไปทำอะไรวิวีใต้วงแขนไงคะ ช่องนี้มีแต่สาระดีดีถ้าใครจับใจความได้ จับ จุดง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสาระนะคะ แต่ละช่องต้องทำ สาระนิดหน่อยก็ยังดี ต่อก้นมะนาวไปทำอะไรคะไม่ทิ้งอย่าทิ้งนะคะ เคล็ดลับ ไม่ต้องไปซื้อโรออนดีออที่มาใช้แล้วจักแร้ <laughs> จักแร้จักแร้ดำ <laughs> ใช้มะนาวหมุนหมุนหมุน สัก2 นาทีมะนาวเขาจะมีกรดแรงนะคะ แล้วก็เช็ดออกด้วยน้ำกระดาษน้ำสะอาด ก้นมะนาว เราจะใช้เราจะมั่นใจวันนี้แค่มีก้นมะนาวเราก็ได้ความรู้แล้วใช่ไหมคะ ก้นมะนาวใต้วงแขน ทาไว้สัก2 นาทีแล้วก็เช็ดด้วยกระดาษชุบน้ำสะอาด แค่นี้วงแขนก็จะยกขึ้นอย่างมั่นใจนะคะ มั่นใจเวลาเราใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่เซ็กซี่ Vivi ชอบเซ็กซี่เซ็กซี่ แต่ไม่อี้อี้นะคะ นะคะน้ำมะนาว เสียงมะนาวมะนาวมีวิตามินซีสูงมาก ใช้ปรุงอาหาร ใช้ทำเป็นเครื่องดื่ม ใช้ตกแต่งในจานอาหาร ใช้ทำราดบีบราดด้วยในเวลาทำปลากินมะนาว จะมีรสชาติหอม หอมหอมนะคะ มะนาว ชามะนาวนี่บีบแช่ไว้ ใส่น้ำผึ้งด้วยน้ำผึ้งมะนาว คำว่าหมายถึงเช้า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 จะลองดื่มน้ำอุ่นๆสำหรับคนใช้เสียง โอ้ยเสียงสดน้ำชา น้ำชา น้ำชา น้ำชามุมเมาส์มอยกันนะคะ เลื่อนไปอีกช่องหนึ่งข้อคิด ช่องไม่เคยเห็นแต่ว่าไม่รู้จะไปช่องไหนเนาะ YouTube มันเยอะเราก็ไปเลือกไปช่องสองช่องบางทีไปฟังก็ไม่ได้ลงไปนะคะ เพราะว่าเรางานบ้านงานเราทำนู่นทำนี่ ถ้าจะมานั่งเฝ้า YouTube ก็ไม่ได้งานละค่ะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> นั่งเฝ้า เราไปช่อง แค่ช่องสองช่อง บางทีก็ไปกดใต้คลิปให้กำลังใจกันไปนะคะ ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน โอ้ยใช่แล้วค่ะ เมื่อวานได้ ข้อคิดเนาะข้อคิดไปฟัง คนเราข้อคิดไปฟังเจ้าปู่พูดเรื่อง คนเราจะดูกันภายนอก ไม่ได้ ได้ข้อคิดดีดีนะคะ อย่าลืมไปชมช่องเจ้าปู่ชาแนลนะคะ โฆษณาให้ก่อน เราเกิดจากตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นล่ะค่ะ <laughs> เราเกิดจากช่องเจ้าปู่เราก็ไป ให้กำลังใจกันและกันไปนะคะ ได้ข้อคิดว่าหนึ่งเมื่อวานนี้คลิปทุกคลิปจะมีความรู้ดีๆ ถ้าใครจับใจความได้นะคะ คลิปเมื่อวาน จะบอกว่าคนเราอย่ามองกันที่ภายนอกต้องมอง ภายในต้องดูกันไป นะคะ บางทีเห็นฉาบฉวยฉาบฉวยจะมอง เห็นเขาแต่งตัวโกโก้จะมองภายนอกไม่ได้ต้องมอง ต้องดูไปนานๆมองที่ใจเขาด้วย นะคะว่า หนึ่งบางคนเห็นแต่งตัว เสื้อผ้าเก่าๆแต่บางทีก็เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ก็มี นะคะ บางคนแต่งตัวโกโก้ เบื้องหลัง ไม่โก้นะอย่างที่คิดก็มีนะคะ เบื้องหลังรกรุงรัง ไม่รู้ เรื่องราวสารพัดสารเพ นะคะเรามองคนสรุปว่าเรามองคนเราอย่ามองภายนอก มองทั้งภายนอกและภายในและศึกษากันไปเราก็จะรู้ ดีนะคะเหมือนกันกับ สามีภรรยาก็เหมือนกัน นะคะ หลายๆคู่ที่ เลิกลา กันไป บางคนไม่ถูกใจก็ ไม่ถูกต้องบางคนจะมาเอาเปรียบแต่ผู้หญิงมันก็ ผู้หญิงก็ทำงานตั้งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าโอ้ ความอดทนสูงก็คือผู้หญิงมัน นะไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงแต่ผู้ชายก็ดีถ้าผู้ชาย ทำงานหรือว่าซื่อสัตย์ ต่างคนต่างซื่อสัตย์ต่อกันมันจะดีเรา ถึงบอกว่า บางที ทะเลาะกันนิดหน่อย ก็เราก็อภัยให้กัน เรื่องบางเรื่องมัน นิดหน่อยบางทีหาของไม่เจอ โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนทะเลาะกันโอ้ยเอ้า บางคนเอา อย่างนี้เราก็อภัยให้กันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ จิปาถะเล็กน้อยในครัวเรือนนะคะ แต่เรื่องใหญ่ๆบางคนมีสามีที่เจ้าชู้มันเรื่องนี้แหละมันเป็นปัญหาของ ทั่วโลกฟังเสียง ของสังคมทั่วไป ถ้าผัวหรือเมียเจ้าชู้นี้มัน อะไรมันก็ไม่ดีค่ะ สุดท้ายก็จบไม่สวยนะจ๊ะ ฝากเตือนเอาไว้เมาท์มอยห้อยสังกันไป หรือบางคน บางคน พอ แรกๆเราไม่มีอะไรพอเติบโตหรือว่าพอมีบารมีขึ้นมาแล้ว เสียงก็จะดังขึ้นดังขึ้นใช่ไหมอย่าลืมตัวนะคะ ถึงเราจะเมื่อก่อนเราจะเป็นยังไงเราอย่าลืมว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะจ๊ะ คุณถึงจะ เจริญรุ่งเรืองมีคนนิยม สมพรไม่ขาดสาย ถ้าคุณ เมื่อก่อนคุณ ลืมกำพืชของตัวเองจะไม่มีใครไปอุดหนุนจุนเจือคุณอีกต่อไป อันนี้คือข้อคิดนะคะมุม เมามอยหอยสังของวีวีใครจับได้ตรงไหนก็นำไป ปฏิบัตินะคะ ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีใครจะมาทำอะไรเราได้ นะคะรักรักทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพเป็นสิ่งจำเป็น บางคนมีเงินเป็นล้านเป็นแสน ไปนอนอยู่โรงพยาบาลมันก็ไม่มีความสุขนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆและครอบครัวสุขภาพจำเป็น ลดโตชีวิต และคนในครอบครัวด้วย ลดโตชีวิต อย่าลืมดูแลดูมะนาว มะนาว ถ้าหั่นกลมมันก็จะกลมมะนาวลูกนี้มันใหญ่มันยาวมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติอุ้ย เล็บวิวิ มะนาว โชว์เล็บป้าเล็บยังไม่ถลอกอยู่วิวิทำงานหนักแต่แปลว่าสีเล็บนี้มัน สีดีนะสีแดงแรงฤทธิ์ ใช่มิใช่มิ มะนาว เราจะหั่นให้มันเป็นอาร์ตหั่นเป็นวงกลมหั่นเป็น ชิ้นชิ้นหั่นเป็น ฝอยๆนะคะ ได้ความรู้ดีๆจากช่อง แลกเปลี่ยนกัน รักทุกคน คนไหน กดไลค์กดแชร์ให้วิวีคนนั้นก็จะสุขภาพดีหุ่นดีหุ่นสวย แมนบอ